สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนกลับเข้าสู่บ้านเวทมนต์ Mai'R Mahou อีกครั้งหนึ่งค่ะแล้ววันนี้นะคะจะอยู่กับประวัติของเสาหลักคนสุดท้ายค่ะที่ไม่ได้ทำมาเนิ่นนานนั่นก็คือ ประวัติของเสาหลักเพลิงนะคะเรนโกคุเคียวจูโร่นั่นเองค่ะโดยประวัติของเคียวจูโร่ในครั้งนี้นะแอดมินเนี่ยรวบรวมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาเยอะมากๆเลยแล้วเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนี่ยที่ไม่มีในประวัติตามเว็บแน่นอนค่ะถ้าเพื่อนๆเป็นแฟนคลับของเคียวจูโร่เนี่ยจะพลาดคลิปนี้ไม่ได้เลยโดยเฉพาะช่วง Tips นะคะ ขอขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องฟ้าฟ้าอิงครัตค่ะ น้องอาริสาสดแสงค่ะ น้องสุปราวีแสงคำค่ะแล้วก็น้องเบ้นชานัดดานะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ เคียวจูโร่เรนโกคุนะคะเขาเนี่ยเป็นมนุษย์เพศชายค่ะอายุ 20 ปีส่วนสูงคือ 177 เซนติเมตรน้ำหนัก 72 กิโลกรัมค่ะวันเกิดของเขานะคะคือวันที่ 10 พฤษภาคมค่ะในตาของเขาเนี่ยเป็นสีทองนะคะแล้วก็ไล่มาที่แดงตรงจุดศูนย์กลางค่ะ ส่วนทรงผมของเขาเนี่ยนะคะเป็นทรงผมที่คล้ายกับนกฮูกมากๆเลยมีแฟนคลับหลายๆคนตั้งฉายาของเคียวจูโร่ไว้ว่านกฮูกแล้วก็มีสีที่เหมือนกับเปลวเพลิงค่ะนั่นก็คือสีทองแล้วก็สีแดงนับว่าเป็นเอกลักษณ์สุดๆเลยนะคะของบ้านตระกูลเรนโกคุที่มีทรงผมแล้วก็สีผมแบบนี้ค่ะ เคียวจูโร่นะคะเขาเนี่ยรับหน้าที่เป็นเสาหลักเพลิงค่ะในตอนที่เปิดเรื่อง และตระกูลเรนโกคุของเขาเนี่ยนับว่าเป็นตระกูลเก่าแก่นะคะที่รับสืบทอดตำแหน่งเสาหลักเพลิงมาอย่างยาวนานและไม่เคยขาดช่วงเลยค่ะบุคลิกภาพของเคียวจูโร่นะคะเขาเนี่ยจะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นอย่างมากเกี่ยวกับหน้าที่และภาระของเขานะคะที่เป็นเสาหลักเพลิงค่ะโดยที่เขาเนี่ยภูมิใจในตำแหน่งของเขามากๆเลยนะคะที่สืบทอดต่อจากคุณพ่อของเขาได้และเขาเนี่ยมักจะถูกพบเห็นว่าเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสและมีจิตใจดีอยู่เสมอค่ะถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะมีความขี้คุยเล็กๆนะคะถึงเทคนิคในการลงดาบแล้วก็ความภาคภูมิใจ ในความมีวินัยฝึกฝนอย่างเข้มงวดของเขานั่นเองค่ะก็เรียกได้ว่าให้เขาอวดไปเถอะเนาะเพราะว่าเขาเนี่ยก็ฝึกฝนมาสุดๆเลยกว่าที่เขาจะขึ้นมาเป็นเสาหลักเพลิงได้ค่ะเพราะว่าตัวของคุณพ่อของเขานะคะก็เคยบอกว่าตัวของเคียวจูโร่เนี่ยไม่ได้มีพรสวรรค์มากมายขนาดที่ว่าเป็นเสาหลักได้โดยง่ายค่ะแต่ว่าตัวของเขาเนี่ยอาศัยว่าเขาเป็นคนมีวินัยเข้มงวดมากๆนะคะฝึกอย่างต่อเนื่อง และนอกจากนั้นเคียวจูโร่ก็ยังเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆเลยค่ะ เขาเสียใจมากๆเลยนะคะที่พ่อของเขาเนี่ยไม่เหลียวแลเขาแล้วก็น้องชายตั้งแต่ที่แม่ของเขาเนี่ยตายจากไปค่ะ ปกติแล้วเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่คิดเล็กคิดน้อยเลยนะคะ แล้วก็ปากเขาเนี่ยตรงกับใจสุดๆเลย เรียกว่าคิดอะไรเนี่ยก็จะพูดออกมาแบบนั้นตรงๆเลยค่ะ ยกเว้นเพียงแค่เวลาที่เขาสังเกตได้นะคะว่าคู่สนทนาของเขากำลังบอบช้ำหรือต้องการกำลังใจค่ะ แต่เขาก็จะไม่เลือกวิธีโกหกโดยเด็ดขาดนะคะ เพียงแค่เขาเนี่ยจะเลือกที่จะให้กำลังใจในแบบของเขาแทนค่ะ เขาถือว่าเป็นหนึ่งในนักล่าอสูรที่มีเกียรติที่สุดคนหนึ่งเลยนะคะ ที่ยึดมั่นในหลักคำสอนจรรยาบรรณของสมาคมค่ะ และเขายังยึดมั่นในหลักคำสอนนะคะของคุณแม่ของเขาค่ะ ตั้งแต่อายุยังน้อยเลย เป็นหลักคำสอนที่คุณแม่ของเขาเคยบอกไว้ว่า การที่เขาเกิดมาเป็นคนที่แข็งแกร่งเนี่ยจำเป็นจะต้องมีหน้าที่ปกป้องคนที่อ่อนแอกว่าเสมอค่ะ เรียกว่าคุณแม่ของเขาเนี่ยก็เป็นคนดี แล้วก็เป็นคุณแม่ที่เขาภูมิใจมากๆเลยล่ะค่ะ ไม่แปลกใจเลยนะคะทันทีที่คุณแม่ของเขาเสียไปก็ทำให้ตระกูลของเขาเนี่ยถึงกับเขวเลยทีเดียว เพราะถึงคุณแม่ของเขาจะเป็นคนร่างกายไม่แข็งแรงแล้วก็ป่วยกระเสาะกระแสะตลอดเวลาเนี่ย แต่คุณแม่ของเขาก็เปรียบเสมือนศูนย์รวมจิตใจของบ้านเรนโกคุเลยก็ว่าได้ค่ะ ประวัติของตระกูลเรนโกคุแล้วก็เคียวจูโร่นะคะมีความเชื่อมโยงกันเล็กน้อยเท่านั้นค่ะที่โผล่มาในหน้าหนังสือ เคียวจูโร่เนี่ยถูกระบุไว้ว่าเป็นลูกชายคนโตนะคะของตระกูลเรนโกคุรุ่นปัจจุบันค่ะ ซึ่งมีเสาหลักของบ้านนะคะนั่นก็คือคุณชินจูโร่เรนโกคุอดีตเสาหลักเพลิงรุ่นก่อนค่ะ เขาเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณของโอบาไนเลยนะคะสำหรับคุณชินจูโร่ บ้านเรนโกคุของเขาเนี่ย นับว่าเป็นบ้านที่รู้จักกันในนามบ้านแห่งเสาหลักเพลิงค่ะ เพราะว่าตระกูลนี้นะคะจะมีทายาทที่ออกมาสืบทอดเสาหลักเพลิงอยู่เสมอค่ะ นักล่าอสูรเนี่ยไม่เคยจะว่างเว้นตำแหน่งเสาหลักเพลิงเลยแม้แต่รุ่นเดียวนะคะ ก็เรียกว่าสมาคมพิฆาตอสูรเนี่ยอยู่มานานแค่ไหน ตระกูลเรนโกคุเนี่ยก็ไล่เลี่ยกันเลยค่ะ นับว่าเป็นหนึ่งในตระกูลเก่าแก่นะคะของเรื่อง kimetsu no yaiba เลยค่ะ เขาถูกฝึกฝนนะคะมาโดยคุณพ่อของเขานั่นก็คือคุณชินจูโร่จนคุณแม่ของเขาจากไปค่ะทำให้คุณพ่อของเขาเลิกฝึกฝนแล้วก็เลิกเป็นเสาหลักเพลิงค่ะทำให้ตัวเคียวจูโร่เนี่ยที่กำลังอยู่ในระหว่างฝึกฝนเนี่ยจึงจำเป็นต้องไปรับตำแหน่งหน้าที่เสาหลักเพลิงแทนคุณพ่อ แล้วเมื่อคุณพ่อหยุดฝึกฝนนะคะเขาเนี่ยก็เป็นคนที่ สั่งสอนน้องชายของเขาต่อนั่นเองค่ะจากคำกล่าวของคุณชินจูโร่คุณพ่อของเขานะคะเขาเนี่ยบอกเอาไว้ว่าถึงแม้ว่าตอนแรกเขาเนี่ยจะเทรนให้กับ เคียวจูโร่ได้อย่างหนักหน่วงนะเพื่อที่จะให้มารับตำแหน่งเสาหลักเพลิงต่อจากเขา แต่ว่าหลังจากที่เขาเนี่ยสูญเสียภรรยาแล้วก็หมดสิ้นซึ่งความศรัทธาในอาชีพนี้นะคะ ตัวของเขาก็ไม่ได้สอนเคียวจูโร่ต่อเลยค่ะ แต่ตัวของเคียวจูโร่เนี่ยก็ไปเรียนต่อเองนะคะจากการเปิดอ่านตำราค่ะที่สืบทอดกันมาในตระกูลของเรนโกคุ เราก็ทำตามที่ตำราเนี่ยบอกนะคะ โดยเขาอ่านตำราไปทั้งหมด3เล่มค่ะ ซึ่งเป็น3เล่มที่ต่อจากที่คุณพ่อเขาสอนนั่นเองนะ แสดงว่าตัวของเขาเนี่ยมีความภาคเพียรแล้วก็อดทนนะคะ ลองผิดลองถูกมาเองแบบสุดๆเลย กว่าจะไต่เต้าขึ้นมาเป็นเสาหลักได้ค่ะ ถึงแม้ว่าตัวน้องชายของเขาอย่างเซนจูโร่คุงเนี่ยจะไม่มีพรสวรรค์ใดๆเลยในด้านการเป็นนักดาบก็ตามค่ะ แต่ตัวของเขาก็ยังคงใจดีกับน้องชายเสมอ เราก็ให้กำลังใจทุกครั้งค่ะที่เขาเนี่ยโดนพ่อทำร้ายมา เพราะตั้งแต่ที่พ่อเนี่ยเสียแม่ไปเขาก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนกลายเป็นคนขี้เมา เราก็รังแกลูกซะอย่างนั้นค่ะ ทั้งๆที่แต่ก่อนเนี่ยเป็นเสาหลักเพลิงที่น่าเคารพชื่นชมของทุกคนนะคะ เราก็เป็นที่พึ่งของทุกคนได้ยามคับขันค่ะ หลังจากนั้นมานะคะจึงทำให้เคียวจูโร่เนี่ยยึดมั่นว่าตัวของเขาจะเป็นผู้นำของตระกูลเรนโกคุคนต่อไปค่ะ เราก็จะเป็นเสาหลักของบ้านแทนคุณพ่อของเขานั่นเอง จึงทำให้ตัวของเขาเนี่ยมีภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่นะคะ ทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านเลยค่ะ เรียกว่าเป็นผู้ชายที่สุดยอดจริงๆนะคะสำหรับเคียวจูโร่ พลังและความสามารถของเคียวจูโร่นะคะเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในเสาหลักเพลิงที่มีความน่าภาคภูมิที่สุดแล้วล่ะค่ะ เพราะตัวของเขามีจิตใจที่เข้มแข็งมากๆและยึดมั่นในอุดมการณ์อย่างแรงกล้าค่ะ เขาเนี่ยเผชิญหน้ากับทุกๆสิ่งที่เขาเจอนะคะโดยไม่กลัวเลยว่าสิ่งนั้นเนี่ยจะทำร้ายเขาหรือจะดับแม้กระทั่งลมหายใจของเขาได้หรือเปล่าค่ะ ตัวของเขานะสามารถเผชิญหน้ากับสิ่งที่แข็งแกร่งกว่าเขาโดยไม่มีความหวาดกลัวแม้แต่น้อยค่ะ ในด้านพละกำลังนะเคียวจูโร่เนี่ยถือว่าเป็นระดับกลางๆค่อนไปทางท็อปของบรรดานักล่าอสูรที่เป็นเสาหลักในรุ่นนี้ค่ะ ตัวของเขาเนี่ยได้ลำดับในการแข่งขันงัดข้อค่อนข้างดีนะคะ แต่ถึงแม้ว่ามันจะเอามาใช้แบบวัดฝีมืออะไรไม่ได้เลยนะ แต่อย่างน้อยมันก็คือวัดเรื่องกำลังได้ละค่ะว่าเขาเนี่ยมีพละกำลังพอสมควร ถึงแม้จะไม่มากขนาดเกียวเมหรือว่าอูซุยนะคะ แต่ว่าตัวเขาก็อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับพวกนั้นเลย นอกจากนั้นเนี่ยเคียวจูโร่ยังมีสัญชาตญาณในการรับรู้เนี่ยสูงกว่าคนอื่นทั่วไปค่ะ ตัวของเขาเนี่ยมีสัญชาตญาณนะคะในการรับรู้ถึงภยันตรายต่างๆค่ะใกล้เคียงกับอิโนสุเกะเลยค่ะ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับอิโนสุเกะที่อยู่ป่ามาตั้งแต่เด็กนะคะ แต่ก็นับว่าเคียวจูโร่เนี่ยมีสัญชาตญาณรับรู้เนี่ยสูงกว่าพวกบรรดาเสาหลักทั่วไปค่ะ เพราะแม้กระทั่งเขาโดนมนต์อสูรแล้วก็ทำให้หลับฝันนะคะ แต่ตัวของเขาเนี่ยก็สามารถรับรู้ถึงอันตรายที่กล้ำกลายตัวเขาได้แม้ขนาดหลับนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะเคียวจูโร่ยังมีคนที่มีวุฒิภาวะของความเป็นผู้นำสูงมากๆในบรรดาเสาหลักค่ะเรียกว่าเขาเนี่ยสามารถวิเคราะห์สถานการณ์และสั่งการได้อย่างเฉียบขาดนะคะนับว่าเป็นเสาหลักคนแรกๆเลยที่อิโนสุเกะยอมรับว่าเป็นคนที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ครบเครื่องค่ะแม้ขนาดอูซุยนะคะจะเก่งมากขนาดไหนเนี่ยอิโนสุเกะก็ยังไม่ได้ยอมรับแบบนี้เลยนะคะก็เรียกได้ว่าเคียวจูโร่เนี่ยเป็นคนที่น่านับถือคนหนึ่งแหละเนาะทำให้อิโนสุเกะที่หัวแข็งขนาดนั้นยอมรับได้ ทางด้านความเร็วนะคะเรนโกคุเนี่ยก็ถือว่า มีความเร็วที่ยอดเยี่ยมพอสมควรเลยล่ะค่ะ ในช่วงแรกๆที่ทันจิโร่เนี่ยยังฝึก การเพ่งจิตทั้งปวงตลอดเวลาได้ไม่ค่อยดีนักนะคะเขาเนี่ยมองไม่ทันความเร็วของเคียวจูโร่เลยด้วยซ้ำค่ะก็เรียกได้ว่าเคียวจูโร่เนี่ยก็เป็นเสาหลักที่ค่อนข้างเคลื่อนที่ได้เร็วพอสมควรเลยล่ะ มาที่ด้านของกระบวนท่าหรือปราณกันบ้างนะคะเคียวจูโร่เนี่ยอย่างที่บอกเลยเนาะเขาเนี่ยเป็นเสาหลักเพลิงก็ต้องใช้ปราณเพลิงนั่นเองเป็นปราณแขนงหนึ่งที่แตกแยกย่อยออกมาจากปราณตะวันค่ะและเป็นหนึ่งในสาขาหลักนะคะแต่ว่าไม่ใช่สาขาที่ฝึกง่ายเหมือนกับปราณวารีค่ะจึงทำให้คนที่เป็นตระกูลเรนโกคุที่มีสายเลือดของปราณเพลิงสืบทอดกันต่อมาเนี่ยมีความภาคภูมิใจในกระบวนท่าปราณเพลิงของตนเองมาก กระบวนท่าทั้งหมดของปราณเพลิงมีทั้งหมด 9 รูปแบบนะคะแต่ว่ารูปแบบที่ปรากฏออกมาเนี่ยกลับมีแค่ 6 รูปแบบเท่านั้นค่ะโดยรูปแบบที่ปรากฏออกมาทั้งหมดนะคะนั่นก็คือ กระบวนที่ 1 ค่ะเปลวเพลิงณเส้นขอบฟ้าค่ะกระบวนท่านี้นะคะเคียวจูโร่เนี่ยจะพุ่งเข้าหาศัตรูด้วยความเร็วสูงแล้วทำการฟันต่อเนื่องหลายครั้งค่ะเป็นเทคนิคที่มีพลังมากพอนะคะที่จะส่งรถไฟให้ออกจากรางในระยะสั้นๆได้เลยเรียกได้ว่าฟันจนแบบดันรถไฟหลุดจากรางเลยค่ะโอ้แรงมาก กระบวนที่2นะคะอาทิตย์ศาสตร์2ค่ะกระบวนท่านี้นะคะเขาเนี่ยจะฟันเป็นวงกลมที่สมดุลกันมากเลยค่ะเป็นการฟันอยู่กับที่โดยไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนนะคะเรียกว่าเป็นการฟันที่กึ่งตั้งรับกึ่งโจมตีเลยก็ว่าได้ค่ะเขาเนี่ยใช้ปราณนี้นะฟันแขนของอากาสะขาดเป็นครึ่งซีกเลยกระบวนที่4ค่ะคลื่นเปลวเพลิงนะคะกระบวนท่านี้เขาจะหมุนดาบของเขาเป็นวงกลมไปมาค่ะแล้วก็เบี่ยงเบนการโจมตีของศัตรูนะคะให้ออกรอบข้างค่ะนอกจากนั้นก็ยังเป็นการฟันศัตรูไปในตัวอีกด้วย กระบวนที่5พยัคฆ์เพลิงค่ะกระบวนท่านี้นะคะเคียวจูโร่จะฟันลักษณะดาบเนี่ยให้คล้ายกับรูปแบบของเสือที่ติดไฟค่ะเป็นท่าที่เอาไว้ใช้โจมตีรูปแบบหนักมากๆของกระบวนท่าปราณเพลิงนั่นเองเป็นกระบวนท่าโจมตีเพียวๆเลยว่าอย่างนั้นเถอะ กระบวนท่าที่ 9 นะคะเป็นกระบวนท่าสุดท้ายค่ะซึ่งถือว่าเป็นไม้ตายก้นหีบของปราณเพลิงเลยก็ว่าได้ค่ะกระบวนท่านี้นะคะมีรูปแบบที่ชื่อว่าเรนโกคุเหมือนกับนามสกุลของเขาเลยค่ะไม่แน่กระบวนท่านี้อาจจะถูกคิดค้นมาด้วยตระกูลของเขาก็ได้นะคะจึงตั้งให้เป็นเกียรติเป็นศรีโดยชื่อภาษาไทยเนี่ยใช้ชื่อว่าไฟชำระนะคะ เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยของเรนโกคุเคียวจูโร่นะคะ นามสกุลของเขานะเรนโกคุเนี่ยมันแปลตรงๆว่าดินแดนแห่งการชำระค่ะซึ่งมีความเชื่อของศาสนาคริสต์นะที่มาเกี่ยวข้องแต่ถ้าจะแปลให้ดูสอดคล้องกับเขามากที่สุดเนี่ยก็จะแปลได้ประมาณว่าไฟชำระค่ะเหมือนกับชื่อท่ากระบวนท่าที่ 9 เลยนะคะ หมายถึงตระกูลของเขาเนี่ยเป็นผู้ชำระล้างโดยไฟนั่นเองค่ะจึงทำให้ ตัวตระกูลของเขาเนี่ยนะคะเหมือนมีอำนาจบางอย่างที่สืบทอดตกต่อกันมาทางสายเลือดค่ะทำให้ผู้ที่เกิดในตระกูลนี้นะคะถือครองปราณไฟนะคะหรือว่าเป็นผู้ใช้ปราณเพลิงนั่นเองค่ะ เคียวจูโร่เนี่ยได้รับฉายาจากอิโนสุเกะนะคะนั่นก็คือฉายาว่าเจ้าตากลมค่ะเรียกว่าอิโนสุเกะเนี่ยก็ไม่จำชื่อใครไม่ต่างจากเดิมเลยค่ะเคียวจูโร่เนี่ยอยู่ในอันดับที่ 7 นะคะจากผลสำรวจความนิยมตัวละครค่ะ จริงๆแล้วนะถ้าเคียวจูโร่เนี่ยไม่ได้หมดบทบาทไปตั้งแต่เริ่มต้นเสียก่อนค่ะเขาเนี่ยได้ตบปากรับคำค่ะ การเป็นซึโกกุนะคะของทันจิโร่เซนิสึแล้วก็อิโนสุเกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็รับพวกเขาเนี่ยเป็นลูกศิษย์แล้วนะคะถ้าเขาเนี่ยมีบทที่ยืดยาวออกไปกว่านี้เนี่ย ทั้ง3หน่อเนี่ยก็จะกลายเป็นซึโกกุของเรนโกคุอย่างแน่นอนค่ะ เคียวจูโร่เนี่ยมีงานอดิเรกคือชอบดูซูโม่มากๆเลยนะคะเขาเนี่ยชอบนั่งดูซูโม่ตีกันค่ะเรียกได้ว่าถ้าเขามีเวลาว่างเขาก็จะไปสนามซูโม่โดยเสมอค่ะ และนอกจากนั้นนะคะเคียวจูโร่เองเนี่ยก็ยังเป็นเสาหลักคนแรกค่ะที่เอ่ยปากยอมรับเนซึโกะนะคะเป็นเพื่อนพ้องในกลุ่มพิฆาตอสูรจากใจจริงค่ะอาหารโปรดของเคียวจูโร่นะคะคือมันหวานนั่นเองค่ะเวลาที่เขากินเนี่ยเขาจะตะโกนออกมาว่าอร่อยอร่อยตลอดเลยนะคะสำหรับเวลาที่เขากินเมนูนี้ค่ะแหมนึกถึงหน้าพี่โชเล่ขึ้นมาเลยทันทีนะคะสำหรับประโยคนี้ กับข้าวที่เขาโปรดปรานที่สุดนะคะในบรรดาเมนูอาหารคาวเนี่ยก็คือปลาไทยย่างเกลือนั่นเองค่ะเขาชอบมากๆเลย นอกจากเขานะคะจะมีของกินที่ชอบหลายอย่างแล้วเนี่ยเขาจะเป็นมนุษย์ที่กินจุมากๆเลยค่ะกินจุระดับที่เป็นน้องๆของมิซึริเลยก็ว่าได้นะคะ1มื้อเนี่ยเขาฟาดเบนโตะเรียบทีเดียว11กล่องเลยค่ะแหมแค่เห็นก็กลัวแล้วนะคะใครได้ไปเป็นสามีเนี่ยมีหวังหุงข้าววันหนึ่งตายด้วยการหุงข้าวเนี่ยแหละค่ะ เขาเคยได้รับคอมเมนต์นะคะจากทันจิโร่ไว้ค่ะว่า ทรงผมของเขาเนี่ยแปลกประหลาดแล้วก็จำง่ายสุดๆเลยค่ะ และนอกจากนั้นเนี่ยดูเหมือนชะตาของเขากับทันจิโร่จะค่อนข้างต้องกันนะคะ เพราะตัวของทันจิโร่เนี่ยเคยเจอเขาแบบแวบๆเพียงแค่แป๊บเดียวค่ะ แต่ทันจิโร่เนี่ยก็จำกลิ่นตัวของเรนโกคุได้ค่ะ แหมมีความออกเรือสุดฤทธิ์นะคะสำหรับคู่นี้ และนอกจากนั้นค่ะในบ้านของเขานะคะไม่เคยได้รับอนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ใดๆเลยค่ะ เพราะว่าพ่อของเขานะคะนั่นก็คือคุณชินจูโร่ไม่ชอบสัตว์ทุกชนิดเลยนั่นเองค่ะ และก็ไม่ได้บอกไว้ด้วยนะคะว่าทำไมคุณชินจูโร่ถึงไม่ชอบสัตว์ทุกชนิดค่ะ แต่ดูเคียวจูโร่เองเนี่ยก็จะเสียใจพอสมควรนะที่เขาไม่เคยได้รับอนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ใดๆเลย เพราะดูตัวของเขาเนี่ยจะเมตตาสัตว์เล็กสัตว์น้อยอยู่เป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ สมกับคนที่มีความเป็นฮีโร่สูงส่งจริงๆนะคะสำหรับเคียวจูโร่ ในบรรดาเสาหลักทั้งหมด 9 คนในรุ่นนี้นะคะแอดมินเนี่ย ชื่นชมนิสัยในความเป็นผู้เสียสละนะคะของเคียวจูโร่มากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยเรียกได้ว่า born to be hero เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเสาหลักคนอื่นนะที่ไม่ใช่เคียวจูโร่อยู่ที่เดียวกับตัวเขาเนี่ยแอดมินก็คาดเดาไม่ได้เลยค่ะว่าจะสามารถทำให้ทันจิโร่แล้วก็อิโนสุเกะเนี่ยรอดไปจากขบวนรถไฟขบวนนั้นได้หรือเปล่าค่ะ เป็นเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเสียสละทุกสิ่งนะคะเพื่อที่จะปกป้องคนอื่นค่ะ เรียกได้ว่าไม่กลัวแม้กระทั่งความตายนะคะ เพื่อที่จะปกป้องคนอื่น เพื่อที่จะ เห็นประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งเนี่ย นับว่าเขาเนี่ยเด็ดสุดเลยค่ะสำหรับเคียวจูโร่ เอาละค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเสาหลักเพลิงเรนโกคุเคียวจูโร่เรียกได้ว่าเขาเนี่ยเป็นเสาหลักที่มีจิตวิญญาณแห่งความร้อนแรงอยู่ในตัวสูงส่งที่สุดแล้วก็ว่าได้ค่ะแล้วเป็นหนึ่งในเสาหลักนะคะที่แอดมินเนี่ยชื่นชอบมากๆเลย ถึงแม้ว่าจะมีโอกาสได้ทำเขามาห่างไกลจากเพื่อนๆนะคะแล้วก็เป็นคนสุดท้ายในบรรดาเสาหลักเลยก็ตามแต่ว่าแอดมินเนี่ยหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะยังคงไม่ลืมเขานะคะแล้วก็ยังคงชื่นชอบเขาเหมือนเดิมค่ะอย่างที่แอดมินเนี่ยชื่นชอบเขาค่ะ เพื่อนๆคนไหนเนี่ยชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Mai'R Mahou ด้วยนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ